สวัสดีครับ ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่าการได้รับเงินประกันจากโควิดจะต้องเสียภาษีหรือไม่ จากภาวะปัจจุบันนะครับ การเคลมประกันโควิดมีมากขึ้นและเงินที่บริษัทประกันจ่ายให้กับผู้ที่ติดโควิด เงินจำนวนนั้นนำมาคิดเป็นรายได้เพื่อจะต้องเสียภาษี รายได้บุคคลธรรมดาหรือไม่ มาดูกันครับ มีคำพูดที่ว่าคนเราไม่สามารถที่จะหนีได้มี2อย่างก็คือ 1. ความตาย 2. คือภาษีอากรนะครับ ในเมื่อบุคคลธรรมดามีรายได้ก็ต้องยื่นภาษีให้กับกรมสรรพากร แต่มีคำถามว่า ถ้าเป็นรายได้จากการเคลมประกันแล้วเราจะต้องเสียภาษีหรือไม่ ในหลักของการคิดภาษีของสรรพากร เขาจะนำรายได้มาหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วที่เหลือเรียกว่าเป็นรายได้สุทธิ เมื่อมีรายได้สุทธิก็จะนำมาคิด หักภาษีเป็นอัตราก้าวหน้า แต่เมื่อการเคลมโควิดนั้น เป็นจำนวนเงินที่มากอาจจะทำให้ รายได้ที่เราได้ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว เกรงว่าจะไปเพิ่มในส่วนของรายได้สุทธิทำให้ต้องเสียภาษีนะครับ ข้อนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ถือว่าไม่ต้องกลัวเรื่องการเสียภาษีนะครับ มี ข้อหารือของสรรพากรหรือว่าการตั้งกระทู้ถามของสรรพากรว่า เงินที่เราได้รับจากการ ประกันชีวิตเป็นเงินเคลมสินไหมเนี่ยเราต้องนำไปคิดรวมกับภาษีหรือไม่นะครับ และทางสรรพากรก็ได้ตอบมาอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรว่าค่าสินไหมทดแทน จะไม่นำมารวมกับรายได้ของภาษีนะครับ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องนำมารวมก็คือไม่ต้องเสีย อ้างอิงจากกรมสรรพากรนะครับ หนังสือเลขที่กค 0811/02217 ฝากกดไลค์กดแชร์ข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดข้อมูลข่าวสารกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ จากผม เอ.ชวัลลภพ จากช่อง BLAMoneyPlanning สวัสดีครับ